ครับวันนี้ <coughs> ผมพีทนะครับตื่นแต่เช้า มาดูทะเลหมอกกันนะครับที่ ภู วิวดี ที่ภูชี้ฟ้านะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ วันนี้หนาวมาก ตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะขึ้นภู ไปตอนประมาณตี 5หรือตี 5:30แต่ว่าด้วยความหนาววันนี้หนาวจริงนะครับก็ เลยต้องเปลี่ยน แผน ขึ้นสายนิดนึงแต่นี่คือที่ ผมพามาดูก็คือบรรยากาศ ของบริเวณ รอบๆรีสอร์ทนะครับ เมื่อคืนก็มีครอบครัวหนึ่งครับนอนเต็นท์แล้วก็ นอนไม่ได้นะครับต้อง ลงไปนอนข้างล่างเพราะว่าหนาวจริงๆ ผมจะสั่ง หมูกระทะมากินกันเมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้เลยเพราะว่า ติดไฟไม่ได้ครับชื้นมาก ก็เลย สั่งอาหารปกติครับ เป็นพวกอาหารจานเดียวอะไรมากินกัน ที่ผมจะพาเดินดู บรรยากาศรอบๆสระก่อนครับ ซึ่งเช้านี้ก็ อากาศสบาย